กราบสวัสดีครับแฟนคลับแฟนช่องนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใจดี ก็สิพามาตามนะครับเนาะ แนวทางของเจ้อ้อยนะครับเนาะแนวทางของเจ้อ้อยงวดที่แล้วพี่น้อง FC งวดที่แล้วก็เข้า72นะครับเนาะวิ่งที่4กับ7บนล่างเนาะพี่น้องเนาะนี่คือหลักฐานอันเก่าอันเดิมของงวดวันที่1นะครับเนาะ งวดวันที่1มิถุนายนพี่น้อง FC ครับผม นี่ก็คือแนวทางของ เจ้อ้อยไทยสกลเนาะพี่น้องเนาะของเจ้อ้อยไทยสกลครับผม เจ้อ้อยไทยสกลวิ่งบนกับล่างพี่น้อง4กับ7พี่น้องจับคู่ให้กับ43 44 46 47 48พี่น้อง72เด่นไปที่72พี่น้อง73 74และก็79พี่น้องนี่ครับแนวทางของเจ้อ้อยงวดที่แล้วนะครับเนาะงวดนี้ก็จะได้มาตามต่อเจ้อ้อยคือเก่าพี่น้องนะครับพี่น้องเป็น FC เจ้อ้อยหรือว่าเบิ่งเจ้อ้อยไทยสกลอยู่กะ สิลงคลิปให้มื้อนี้ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับถือว่าซอยกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะครับของเจ้อ้อยนะครับเนาะ นี่ครับแนวทางของเรา นะครับ สิได้เบิ่งได้ชมงวดวันที่16มิถุนายนต่อไปแนวทางของ เล่าสิเขาบอพี่น้องนะครับอันนี้ก็แนวทางเก่าอันเก่าเอามาให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งคือเป็นหลักฐาน ถ้าพี่น้องว่ามันแม่นบ่หรือจังใดก็เข้าไปเบิ่งเจ้อ้อยไทยสกลได้เนาะครับเนาะ ว่า แม่นหรือบ่แม่นพี่น้องเบิ่งย้อนเบิ่งคลิปเก่าก็ได้เบิดครับผม ย้อนเบิ่งคลิปเก่าเด้อนะครับ เอาพี่น้องก็มาตามกันเนาะเจ้อ้อยไทยสกลเนาะพี่น้องเนาะเราสิมีแนวทางอีหยังแน่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องนะครับ งวดวันที่16มิถุนายนนะครับเนาะ16มิถุนายนวัน16มิยอ2566นะครับพี่น้อง เจ้อ้อยไทยสกลเนาะ นี่ครับ เจ้อ้อยไทยสกลพี่น้อง นะครับแนวทางของเรามีอย่างแน่พี่น้องเดี๋ยวก็ไปเบิ่งไปชมกัน แนวทางงวดที่แล้วก็ถือว่าเขาทั้งจับคู่เขาทั้งวิ่งนะครับ นะพี่น้อง เจ้อ้อยไทยสกลนะครับเนาะ ให้พี่น้อง FC ฝากติดตามไว้น้ำแน่นก็แล้วกันพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้หลายๆเด้อครับพี่น้อง FC ครับผม นะครับ ก็จะดี สีหาแนวทางดีๆฝากพี่ตอนน้องนะขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะตอบแทนบุญคุณกันพี่น้องนะครับเนาะขอให้กดไลค์กดแชร์หลายๆพี่น้อง ช่วยกันซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมาเข้าเรื่องเข้าเล่าพี่น้องมาเข้าเรื่องเข้าเล่ากันเลยเจ้อ้อยไทยสกลเพิ่นกล่าวไว้เพิ่นให้อีหยังไว้แน่นะครับเอาวิ่งบน นะครับ วิ่งบนล่างวิ่ง บน ล่าง 1 5พี่น้อง นะครับ เลขเจ้อ้อยเพิ่นเนี่ย ถ้าเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วพี่น้องก็เฝ้าไปหาซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันเต็มมามันอั้นมาพี่น้องนะครับ ซุมือนี่เลขมันจะเลขกันพี่น้องเลขกันเลขอั้นนะครับพี่น้อง สำนักที่ พ่อใจดีให้ใบ8สำนักพี่น้อง มักผู้ใด ก็ให้พี่น้อง เป็น ขวัญใจของ ไผหักไผติดตามไผ นะครับถ้าเพิ่นเฮ็ดออกมาแล้วให้ฟ้าวไปซื้อพี่น้องเดี๋ยวมันเต็มมันอั้นกันเนาะพี่น้องเนาะแต่สำนักนี้ให้จับตาไว้พี่น้องบ่มีพลาดพี่น้อง นะครับ เว้ากันตรงๆบ่มีพลาดพี่น้องเอ้า เบิ่งเจ้อ้อยเพิ่นให้อีหยังแน่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งกันเนาะ เพิ่นให้อีหยังแน่แนวทางของเพิ่นเนาะ เพิ่นให้มา1 4 1 7 1 8 1 9นี่ครับแนวทางของ เจ้อ้อยไทยสกลพี่น้องนะครับ เจ้อ้อยไทยสกลนะครับนะ นี่แหละครับแนวทางของเรา มักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่พี่น้องมักไผกะจัดบ่มักกะพานไปนะครับ หาหยังมาที่พี่น้อง หาหยังมาที่มาชมกัน53 57 58 59นี่แหละพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้อง ก็บ่หลาย บ่ไปก็คือเก่า เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ แนวทางของเจ้อ้อยไทยสกลพี่น้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากัน นะครับ อันนี้มันเป็นแนวทางฝากพี่ต้อนน้องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอา นะครับมักก็กดไลค์กดแชร์บ่มักก็บ่ต้องกดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องนี่ครับตัวอย่าง1 มิถุนายน2566พี่น้อง อันนี้ก็งวดวันที่16เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเราไว้เอาแนวทาง ของเราไว้เบิ่งพี่น้อง เพื่อจะได้หาซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลกัน นะครับพี่น้องนะอันนี้เป็นหลักฐานอันเก่า ถ้าบ่เชื่อก็เข้าไปเบิ่งในคลิป นะครับเข้าไปเบิ่งในคลิปว่ามันแม่นบ่แม่น ที่เอาหลักฐานมาโชว์ นะครับ บ่เป็นหยังพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากัน นะครับ นี่แหละครับเป็นแนวทางครับผม งวดวันที่16มิถุนายน2566เจ้อ้อยไทยสกลวิ่งบนล่าง1กับ5 14 17 18 19 53 57 58 59เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้จบไว้แค่นี้เลยพี่น้องสวัสดีครับ